Hello Bonjour สบายดีพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งจ้า ตอนนี้มีดนตรีได้ยินเสียงดนตรีไหมคะ เริ่มอีกแล้วจ้ามื้อนี้วันที่สองเด้อจ้าแต่มื้อนี้มีไฟเสียงสีเดียวดาสิออกไปอันน่ะถ่ายหน้าหน้าร้านให้เบิ่งเนาะจ้ะ วันนี้มีขายหมวกรุ่นพิเศษจ้ะพี่น้อง รุ่นนี้มีคนจองแล้วนะคะ สบู่หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ ถุงหอมนี่เราก็ผลิตเองจ้ะ มาอีกแล้วนะคะวันที่สองพี่น้อง อ่า คนเงียบจ้ะเพราะว่าอันน่ะแถวนี้นะเพิ่นซ่อมแซมถนน แล้วก็บ่มีบ่อนจอดรถ คือดาจั่งซี้เด้อดาดาเมื่อเช้านี้ดาได้รับออเดอร์ เอ่อ จากเพื่อนๆเนาะ ส่งเข้ามาจองของไว้ อ่า หลายหลายหลายเติบอยู่จ้ะ เพราะว่าอั่นมาแล้วบ่มีบ่อนจอดรถ พอดีอะนะดาส่งรูปไปเพิ่นก็เลยอะนะส่งอั่นข้อความเข้ามาจองไว้ มื้อนี้ดานั่งอยู่อ่านะมื้อนี้มื้อนี้ดานั่งอยู่ใต้ไฟแสงสีเด้มื้อนี้นะ เพราะว่าคุณสาหันมาน่ะใส่ไฟแสงสีให้ แล้วก็ดูอันน่ะอันน่ะเพื่อนข้างๆยังอิจฉาอยู่ว่าบ่มีไฟแสงสี อันน่ะข้างนอกก็เปิดเพลงกันดังดังพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็ยังบ่บ่ได้ครึกครื้นอันน่ะอันน่ะปานใดเพราะว่าอั่น อ่า มันบ่มีบ่อนจอดรถจ้ะ เพิ่นน่ะนะกำลังซ่อมแซมถนนหนทางก็ปิด แล้วก็อ่า คนก็ไปมายาก แล้วก็อั่น อ่า ก็เขาเจ้าก็สิขี้คร้านมาหั้นแหละเนาะ มาอันน่ะออกร้านจัดอันน่ะขายอั่นสินค้าแล้ว เราสิหวังแต่ว่าอันน่ะได้เงินอย่างเดียวอะบ่แม่นจ้ะ เราอ่ามาสร้างอ่าเขาเอิ้นหยัง มาสร้างอ่าตัวตนสร้างชื่อเสียงให้อันน่ะอ่าในเขตหมู่บ้านนี่ให้เพิ่นน่ะรู้จักกันกับเราแล้วก็เวลาเรามีหยังอ่าอยากติดต่อหรือว่าอันน่ะเอ่อประชาอั่นประชาสัมพันธ์งานอิหยังกับเพิ่นมันก็มันก็ง่ายขึ้นนะจ๊ะ เออคือคือยกตัวอย่างว่าอั่นเมื่อวานนี้อันน่ะเอ่อนายอั่นอืมเขาเรียกอะไรนะอ่านายอำเภอเนาะผู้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 เพิ่นบริหารอยู่เขตนี่นะจ๊ะเพิ่นก็ผ่านมาผ่านมาอันน่ะอ่าถามอันน่ะ อ่าสารทุกข์สุขดิบประชาชน อ่าลูกบ้านว่าจั่งซั้นซะ แล้วก็ดาก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเพิ่นก็ก็โอเคเฮ็ดให้เฮ็ดให้เรารู้จักรู้จักกันกับเพิ่นไว้ก็เป็นการดี เพราะว่าเมืองนี้ที่ดาอยู่นี่ดาอยู่มาสามสิบ สามสิบปีเบิ่งดาใส่เสื้อสามชั้น <laughs> อ่าธรรมดาแล้วเราเปิดฮีตก็ได้อยู่แต่ว่าอั่นช่วยเพิ่นประหยัดไฟหน่อยหนึ่ง อ่ามันก็บ่หนาวแรงปานใดมื้อนี้จักสิรู้สึก หนึ่งหรือสองนี่แหละจ้ะ แต่มันก็บ่มีลมก็ถือว่าโอเค อ่าเราก็กินอ่ามีเต้าน้ำชากาแฟ มีอั่น ทางทางหน้าร้านดานี่ก็เพิ่นเป็นคนอ่าอิตาเลียนเพิ่นก็ขายอั่นกาแฟอิตาเลียนเนาะ แล้วอีกหลายๆร้านที่แบบว่าดาดาตอนนี้อยู่คนเดียวอ่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไปย่างถ่ายเพราะว่าอันน่ะลูกๆหลานๆแล้วก็แฟนเพิ่นก็มีงานเนาะติดธุระก็เลยบ่ได้มาก็ดาก็เดินเดี่ยว ช่วงคริสต์มาสนี่มันก็เป็นอันน่ะช่วงที่แบบว่าน่ะหลายคนก็ happy เนาะจ้ะบริษัทอันน่ะต่างๆก็มีการแจกโบนัส แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ก็เอ่อหลายบริษัทก็ต้องปิด ปิดยาวเลยจ้ะปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่สองนู่นจ้ะ ส่วนหลายแล้วเขาจะปิดกันช่วงอันน่ะคริสต์มาสต่ออันน่ะต่อปีใหม่เลย แล้วบริษัทที่มีโบนัสก็เตรียมรับโบนัสกันแบบเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อให้ว่าสิมีอันน่ะโควิดหรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ แต่ว่าทางบริษัทเพิ่นก็ยังบ่ลืมโบนัสเนาะเนาะพี่น้อง เอาจริงๆพี่น้องคันสิเว้าแล้วดาช่วงนี้ก็งานเยอะเนาะแต่ว่าอ่าดาได้รับโอกาสว่าให้เรามาเปิดร้านดาก็เลยมา เอ่อสามวันไม่ใช่สามวัน สามครึ่งวันเพราะว่าเราเริ่มแต่เที่ยงฮอดอ่า ฮอดทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มจั่งซี้เอ้าก็ก็สามวันนั่นแหละเนาะเพราะว่าวันละแปดชั่วโมงเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะดาก็เอ่อ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมีแต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่า อ่าอยู่ฝรั่งเศสก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ทุกอย่างโอเคถึงแม้ว่าตอนนี้โรคระบาดจะแบบ เอ่อระบาดหนักแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบปกติกันอยู่จ้ะ ก็ไปได้มาได้ สำหรับตอนนี้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรพี่น้องมาเล่าให้กันฟัง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังพิเศษพี่น้องลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า